พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมเศฟันยาห์ เศฟันยาห์บทที่หนึ่ง พระวจนะของพระยาเวห์ที่มาถึงเศฟันยาห์ บุตรคูชี ผู้เป็นบุตรเกดาลิยา ผู้เป็นบุตรอามาริยา ผู้เป็นพระราชโอรสของกษัตริย์เฮเซคียา ซึ่งมาในรัชกาลโยสิยา พระราชโอรสของอาโมน กษัตริย์แห่งยูดาห์ การพิพากษายูดาห์ที่กำลังจะมาถึง เราจะกวาดล้างทุกอย่างไปจากพื้นพิภพ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เราจะกวาดล้างทั้งคนและสัตว์ เราจะกวาดล้างนกในอากาศ ทั้งปลาในทะเลด้วย เราจะโค่นคนอธรรม เราจะกำจัดมนุษย์ไปจากพื้นพิภพ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เราจะเหยียดมือของเราออกต่อสู้ยูดาห์ และต่อสู้ชาวเยรูซาเล็มทั้งหมด เราจะกำจัดสิ่งที่เหลือของพระบาอัลเสียจากสถานที่นี้ ทั้งชื่อปุโรหิตต่างชาติ พร้อมกับพวกปุโรหิตที่ไหว้รูปเคารพ และกำจัดพวกที่กราบลงบนดาดฟ้าหลังคาตึก เพื่อไหว้บริวารแห่งฟ้าสวรรค์ และพวกที่กราบลงสาบานต่อพระยาเวห์ แล้วยังกราบลงสาบานโดยพระมิลโคม รวมทั้งพวกที่หันกลับจากการติดตามพระยาเวห์ คือพวกที่ไม่ได้แสวงหาพระยาเวห์หรือทูลถามพระองค์ จงเงียบสงบเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์องค์เจ้านาย เพราะว่าวันแห่งพระยาเวห์มาใกล้แล้ว พระยาเวห์ทรงเตรียมการบูชาแล้ว และทรงแยกพวกที่พระองค์ทรงเชิญไว้ให้บริสุทธิ์ แล้วในวันแห่งการบูชาของพระยาเวห์ เราจะลงโทษพวกเจ้านายและบรรดาพระราชโอรสของกษัตริย์ ทั้งทุกคนที่แต่งตัวด้วยเครื่องแต่งกายต่างด้าว ในวันนั้นเราจะลงโทษทุกคนที่กระโดดข้ามธรณีประตู และพวกที่ทำให้บ้านเจ้านายของเขาเต็มไปด้วยความทารุณและการหลอกลวง พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า ในวันนั้นจะมีเสียงร่ำร้องจากประตูปลา และเสียงร้องไห้จากแขวงที่สอง และเสียงโครมครามจากเนินเขา โอชาวตำบลครกจงร้องไห้ เพราะพ่อค้าไม่เหลือสักคน ทุกคนที่ชั่งเงินก็ถูกกำจัดเสีย ในเวลานั้นเราจะเอาตะเกียงส่องดูเยรูซาเล็ม และเราจะลงโทษพวกไม่รู้ร้อนรู้หนาวมานาน เหมือนตะกอนเหล้าที่เกรอะจนหนา ผู้ที่คิดในใจของตนว่า พระยาเวห์จะไม่ทรงให้สิ่งดี และพระองค์ก็จะไม่ทรงให้สิ่งร้าย แต่ทรัพย์สมบัติของพวกเขาจะถูกปล้น และบ้านของพวกเขาจะร้างเปล่า ถึงแม้จะสร้างบ้านเรือน เขาทั้งหลายก็จะไม่ได้อยู่ ถึงแม้จะทำสวนองุ่น เขาทั้งหลายก็จะไม่ได้ดื่มเหล้าองุ่นจากสวนนั้น วันแห่งพระยาเวห์อันยิ่งใหญ่ วันแห่งพระยาเวห์อันยิ่งใหญ่ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้เข้ามาและเร่งมาก เสียงร้องในวันแห่งพระยาเวห์ก็ขมขื่น นักรบจะร้องเสียงดังที่นั่น วันนั้นจะเป็นวันแห่งพระพิโรธ เป็นวันที่ทุกข์ใจและระทม เป็นวันที่มีความพินาศและการทำลายล้าง เป็นวันที่มืดและหม่นหมอง เป็นวันที่เมฆคลุมและมืดทึบ วันที่มีเสียงแตรและเสียงโห่ร้องของสงคราม ต่อสู้บรรดาเมืองที่มีปราการ และต่อสู้บรรดาป้อมสูง เราจะนำทุกภัยมาสู่มนุษย์ พวกเขาจะเดินอย่างคนตาบอด พวกเขาได้ทำบาปต่อพระยาเวห์ โลหิตของเขาจะถูกเทออกเหมือนฝุ่น และเนื้อของเขาจะถูกเทออกเหมือนมูลสัตว์ เงินหรือทองคำของเขาก็ดี จะไม่สามารถช่วยกู้เขา ในวันแห่งพระพิโรธของพระยาเวห์ และด้วยไฟแห่งความหวงแหนของพระองค์ พิภพทั้งหมดจะถูกเผาผลาญ พระองค์จะทรงทำให้ชาวพิภพทั้งหมดถึงจุดจบอย่างสิ้นเชิงและน่ากลัว เศฟันยาบทที่สอง การพิพากษาศัตรูทั้งหลายของอิสราเอล จงมารวมตัวมาชุมนุมกัน ชนชาติหนึ่งที่ไร้ยางอาย ก่อนที่คำบัญชาจะมาถึง และวันเวลาผ่านไปเหมือนแกลบที่ปลิว ก่อนที่พระพิโรธอันรุนแรงของพระยาเวห์จะมาเหนือพวกเจ้า ก่อนที่วันแห่งพระพิโรธของพระยาเวห์จะมาถึงเจ้าทั้งหลาย จงแสวงหาพระยาเวห์ ทุกคนที่ถ่อมใจบนแผ่นดิน คือผู้ที่ทำตามพระบัญชาของพระองค์ จงแสวงหาความชอบธรรม จงแสวงหาความถ่อมใจ บางทีพวกเจ้าจะได้รับการกำบังในวันแห่งพระพิโรธของพระยาเวห์ เพราะว่าเมืองกาซาจะถูกทอดทิ้ง และอัชเคโลนจะเป็นเมืองร้าง พวกเขาจะขับไล่ชาวเมืองอัชโดดไปตอนเที่ยงวัน และเมืองเอโครนจะถูกถอนราก วิบัติแก่เจ้าผู้อาศัยตามชายทะเล แก่พวกชาวเคเรที พระวจนะของพระยาเวห์กล่าวโทษพวกเจ้า ณคานาอันแผ่นดินของคนฟิลิสเตีย เราจะทำลายเจ้าจนไร้คนอาศัย ชายทะเลจะกลายเป็นลานหญ้า เป็นทุ่งหญ้าของผู้เลี้ยงแกะ และเป็นคอกสำหรับฝูงแพะแกะ ชายทะเลจะเป็นกรรมสิทธิ์ของพงศ์พันธุ์ยูดาห์ที่เหลืออยู่ พวกเขาจะเลี้ยงสัตว์ที่นั่น และพวกเขาจะนอนลงในเวลาเย็นในบ้านของชาวอัชเคโลน เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเขาจะเอาพระทัยใส่เขา และให้เขาทั้งหลายกลับสู่สภาพเดิม เราได้ยินคำเย้ยหยันของโมอับและคำด่าทอของคนอัมโมนที่เขาเย้ยหยันประชากรของเรา และโอ้อวดเรื่องดินแดนของพวกเขา ฉะนั้นพระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าของอิสราเอลตรัสว่า เรามีชีวิตอยู่แน่ฉันใด โมอับจะเป็นเหมือนเมืองโสโดม และคนอัมโมนจะเหมือนเมืองโกโมรา เป็นแผ่นดินที่มีแต่ต้นหนามและบ่อเกลือ และเป็นที่ร้างเปล่าตลอดไป ประชากรที่เหลืออยู่ของเราจะปล้นเขา คนรอดตายในประชาชาติของเราจะเข้าครอบครอง นี่จะเป็นผลตอบแทนความเย่อหยิ่งของเขา เพราะพวกเขาเย้ยหยันและโอ้อวดต่อประชากรของพระยาเวห์จอมทัพ พระยาเวห์จะทรงเป็นที่หวาดกลัวของพวกเขา เพราะพระองค์จะทรงทำให้พระทั้งหมดของโลกผายผอม แล้วประชาชาติทั้งปวงตามชายทะเลจะก้มกราบพระองค์จากที่อยู่ของแต่ละคน เจ้าด้วยพวกชาวคูชจะถูกประหารด้วยดาบของเรา แล้วพระองค์จะยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ต่อสู้เมืองทางเหนือ และทำลายอัสซีเรีย และจะทำให้เมืองนีนาเวเป็นที่ร้างเปล่า เป็นที่แห้งแล้งเหมือนถิ่นทุรกันดาร ฝูงสัตว์จะนอนอยู่ท่ามกลางที่นั้น สัตว์ทุกชนิดเป็นฝูงฝูง นกเค้าแมวและอีกาบ้านจะอาศัยตามหัวเสาของเมืองนั้น ส่งเสียงร้องอยู่ที่หน้าต่าง นกกาจะส่งเสียงตรงธรณีประตู เพราะที่บุด้วยไม้สนสีดาถูกกระเทาะ นี่คือเมืองที่สนุกสนานที่เคยอยู่อย่างปลอดภัย เมืองที่คิดในใจของตนว่า ข้านี่แหละ และไม่มีเมืองอื่นใดอีกแล้ว แต่มันกลายเป็นเมืองร้างเปล่าแล้วหนอ เป็นที่พักผ่อนของสัตว์ป่า ทุกคนที่ผ่านเมืองนี้ไป จะทำเสียงเย้ยหยันและสั่นกำปั้นว่าสาสมเศฟันยาบทที่สาม บาปของเยรูซาเล็ม วิบัติแก่เมืองที่กบฏและเป็นมลทิน เมืองที่กดขี่ผู้อื่น เมืองที่ไม่ยอมฟังเสียงใครเลย และไม่ยอมรับการตีสอนใดๆ เมืองที่ไม่วางใจในพระยาเวห์และไม่ยอมเข้าใกล้พระเจ้า พวกเจ้านายที่อยู่ในเมืองนี้เป็นเหมือนสิงโตที่คำราม พวกผู้พิพากษาของเธอก็เป็นเหมือนหมาป่าในยามเย็นที่ไม่ยอมเหลืออะไรไว้ถึงรุ่งเช้า พวกผู้เผยพระวจนะของเธอเป็นคนไม่รับผิดชอบ ทั้งยังเป็นคนทรยศ บรรดาปุโรหิตของเธอก็ดูหมิ่นสิ่งของศักดิ์สิทธิ์และฝ่าฝืนธรรมบัญญัติ พระยาเวห์ผู้ทรงอยู่ในเมืองนั้นชอบธรรม พระองค์ไม่ทรงทำผิดเลย ทุกๆเช้า พระองค์ทรงทำความยุติธรรมของพระองค์ให้ประจักษ์ ทุกรุ่งอรุณไม่ทรงเว้นเลย แต่คนอยุติธรรมนั้นไม่รู้จักอาย เราได้กำจัดบรรดาประชาชาติ ป้อมปราการของพวกเขาพังทลาย เราทำให้ถนนของพวกเขาว่างเปล่า ไม่มีใครเดินบนนั้น เมืองของพวกเขาถูกทิ้งร้าง ไม่มีคนอยู่ ไร้ผู้อาศัย เรากล่าวว่า เมืองนั้นจะยำเกรงเราแน่ เธอจะยอมรับการตีสอน เธอคงจะไม่ละสายตาไปจากทุกสิ่งที่เรานำมายังเธอ แต่เขาทั้งหลายกลับยิ่งกระตือรือร้นที่จะทำให้การกระทำทั้งสิ้นของเขาเสื่อมทราม บรรดาประชาชาติถูกลงโทษและกลับใจ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เพราะฉะนั้นจงคอยเรา คอยวันที่เราลุกขึ้นเป็นพยาน เพราะเราตัดสินใจที่จะรวบรวมประชาชาติ และให้อาณาจักรมาชุมนุมกัน เพื่อเทความกริ้วของเราบนพวกเขา คือความร้อนแรงแห่งความโกรธทั้งสิ้นของเรา เพราะว่าพิภพทั้งหมดจะถูกเผาผลาญด้วยไฟแห่งความหวงแหนของเรา ในเวลานั้นเราจะเปลี่ยนริมฝีปากของประชากรทั้งหลายให้เป็นริมฝีปากที่บริสุทธิ์ เพื่อว่าทุกคนจะร้องทูลออกพระนามพระยาเวห์และปรนนิบัติพระองค์เป็นใจเดียวกัน พวกที่ทูลต่อเราชุมชนของเราที่กระจัดกระจายไป จะนำเครื่องถวายมายังเราจากฟากโน้นของแม่น้ำแห่งคูช ในวันนั้นเจ้าจะไม่ถูกทำให้อับอายจากการกระทำทั้งสิ้นซึ่งเจ้าได้กบฏต่อเรา เพราะในเวลานั้นเราจะเอาผู้โอ้อวดเย่อหยิ่งออกไปจากท่ามกลางเจ้า เจ้าก็จะไม่หยิ่งจองหองที่ภูเขาบริสุทธิ์ของเราอีกต่อไป เพราะเราจะเหลือไว้ในท่ามกลางเจ้า ประชาชนที่ถ่อมใจและเจียมตัว พวกเขาจะแสวงหาที่ลี้ภัยในพระนามของพระยาเวห์ บรรดาคนที่เหลืออยู่ในอิสราเอลจะไม่ทำความผิดบาป และจะไม่กล่าวคำโกหก และในปากของพวกเขานั้นจะไม่พบลิ้นที่หลอกลวง เพราะเขาทั้งหลายจะหากินและนอนลง และไม่มีใครทำให้เขาหวาดหวั่น บทเพลงแห่งความยินดี โอบุตรีแห่งซิโยนเอ๋ยจงร้องเพลงเสียงดังโออิสราเอลเอ๋ยจงโห่ร้องเถิด จงเปรมปรีและรื่นเริงด้วยเต็มใจของเจ้าเถิดนะบุตรีแห่งเยรูซาเล็ม พระยาเวห์ทรงยกเลิกการลงโทษเจ้าแล้ว พระองค์ทรงขับไล่ศัตรูของเจ้าไปแล้ว กษัตริย์แห่งอิสราเอลคือพระยาเวห์ทรงอยู่ท่ามกลางเจ้า เจ้าจะไม่กลัวภัยพิบัติอีกต่อไป ในวันนั้นเขาจะพูดกับเยรูซาเล็มว่าโอซิโยนเอ๋ยอย่ากลัวเลยอย่าให้มือของเจ้าอ่อนเปลี้ยไป พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางเจ้าเป็นนักรบผู้ทรงช่วยให้รอด พระองค์จะทรงเปรมปรีพระเจ้าด้วยความยินดีและทรงสงบในความรักของพระองค์ พระองค์จะทรงเริงร่าพระเจ้าด้วยการร้องเพลงเสียงดังเหมือนในวันที่มีงานเลี้ยงฉลอง เราจะขจัดภัยพิบัติเสียจากเจ้าเพื่อเจ้าจะไม่ต้องทนต่อการเยาะเย้ยเพราะเรื่องนี้ นี่แน่ในเวลานั้นเราจะจัดการกับทุกคนที่กดขี่เจ้า เราจะช่วยคนขาพิการและรวบรวมผู้ที่ถูกขับไล่ไป และเราจะเปลี่ยนความอายของเขาให้เป็นความน่าสรรเสริญและให้เป็นชื่อเสียงที่เลื่องลือไปทั้งโลก ในเวลานั้นเราจะนำพวกเจ้าเข้ามา คือในเวลาที่เรารวบรวมเจ้าเข้าด้วยกัน เราจะทำให้เจ้ามีชื่อเสียงและเป็นที่สรรเสริญท่ามกลางประชากรทั้งสิ้นในโลก เมื่อเราให้เจ้ากลับสู่สภาพเดิมต่อหน้าต่อตาเจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ